พอถึงทางขึ้น ตีนภูผาด่างจะมี กองหิน ที่ชาวบ้านเอามาวางไว้ อาจจะไปหาของป่าหรือ เป็นชาวบ้านที่ไป เลี้ยงสัตว์ เขาทำไว้ทำไม ก็บางคนก็บอกว่าสำหรับบอกทาง แต่บางคนก็ไว้บูชา สถานที่เพื่อทำเป็น เจดีย์ ในอนาคตมันก็จะกลายเป็นกองหินเจดีย์ใหญ่ ก็เป็นธรรมเนียมคล้ายๆกับมาคารวะเจ้าป่าเจ้าเขาอย่างนี้นะครับ นั้นใครจะขึ้นผาด่างก็เห็นกองหินที่นี่ก็เอามาวางเลยนะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอก เพราะหินมันก็ละเกะละกะแถวนี้ก็มาวางไว้ เป็นธรรมเนียมแล้วก็ขอพรจากเทพเจ้า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราให้ความเคารพท่าน ให้ปลอดภัยอย่ามีปัญหาอุปสรรค